สวัสดีค่ะ หลังจากที่เราไปเก็บจิงจูฉ่ายมาแล้ว เอามาล้าง แล้วก็ ผึ่งแห้งไว้คืนหนึ่งนะคะ เราก็หั่นเขาค่ะ เป็นอย่างนี้นะ นี่ หั่นเป็นชิ้นอย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วทีนี้ก็เอามาคั่วลงกระทะค่ะ อ่า คั่วแบบนี้ นี่ ก็ค่อยๆคั่วนะคะ คั่ว คั่วไปจน พอแห้งนะ ก็ใช้เวลานานอยู่ค่ะ ประมาณ ยี่สิบ ถึงสามสิบ นาทีได้นะคะ นี่ คั่วจนเป็นแบบนี้นะคะ นี่ ประมาณนี้ แล้วก็เดี๋ยวเอาไป ตาก ตากแห้งผึ่งลมอีกทีหนึ่ง เพราะว่าแดดไม่มีเนาะ <laughs> ช่วงนี้ฝนตก ก็เอาไป ตากอีกทีนึงค่ะ พอตากเสร็จแล้วก็ถ้ายังไม่แห้งสนิทก็อาจจะต้องคั่วเนาะ คั่วนิดหน่อย หลังจากนั้นเราก็จะเอามาบด พอบดเสร็จแล้วก็จะได้เป็นจิงจูฉ่ายผงอินทรีย์ออร์แกนิกค่ะ